สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศจันทร์ศรีรับกลับเข้าสู่ Senran Kagura New Link นะฮะ วันนี้เราอยู่กันกับตู้ใหม่นะฮะที่เป็นตู้ collaboration ระหว่าง Capcom นะฮะ ซึ่งก็เป็นซีรีส์เกม Darkstalker นะครับ มันไม่มี Playable Character เพิ่มเข้ามานะฮะ แต่ว่ามีชุด costume เพิ่มเข้ามานะฮะ ก็มาจากตัวละครที่น่าจะเป็น iconic ของซีรีส์เกมนี้เลยนะฮะ กับ Morrigan นะฮะ ก็เป็นแวมไพร์สาวใช่ไหม คงไม่ใช่ Succubus เนาะก็คนที่เป็นเจ้าของชุดนี้เป็นโซจินะครับ ก็จะเป็นมาในรูปแบบของ costume เนาะอย่างที่บอกไป แล้วก็อีกคนที่เป็นหน้าตู้ด้วยเหมือนกันก็เป็น Mirai นะฮะ ซึ่งมันมีกิมมิคแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเดียเป็นแบบลูกเล่นเล็กๆน้อยๆอยู่นะฮะ ก็เอางี้เราพูดถึง Mirai ก่อนละกันสำหรับใครที่ไม่รู้จักเธอนะฮะ ก็เป็นไม่เชิงโลลี่แหละ แต่ก็คือเป็นตัวเจ้าตัวเล็กแล้วก็แบนมากๆเลยนะครับ ก็ใครที่ได้ชุด collaboration ของ Mirai ไปเมื่อสวมใส่แล้วเนี่ย หน้าอกจะแบนราบนะครับ ก็เป็นเหมือนกับถ้าเกิดเธอไม่ใหญ่ทุกคนก็จะต้องแบนนะฮะ อะไรประมาณนี้ก็ถ้าเกิดหลายๆคนเคยเล่นเกมนี้มาหรือว่าติดตามอนิเมะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เธอจะมีเรื่องของบกพร่องจิตใจเกี่ยวกับหน้าอกมาก่อนนะฮะ โอเค ก็ค่อนข้างน่าสนใจที่จะเปิดนะ จริงๆเรามีตู้อื่นๆด้วย แต่ว่ามันเป็นตู้เติมตังค์เนาะ แล้วก็ผมเอง เอาจริงๆก็อยากเปิดนะ เพราะว่ามันเป็นมาจาก Peach Ball นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราโฟกัสกันที่ collaboration ก่อนละกัน โอเค ผมมีตังค์พอสมควรนะฮะ เราอาจจะกดกันสักประมาณ สามร้อย เพชรนะครับ หรือก็คือประมาณ สี่สิบ โรนั่นเองนะครับ ก็เราอาจจะหลุดหยุดเร็วกว่านั้น ถ้าเกิดว่าเราได้หน้าตู้เนาะ แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ย ผมเกลือแบบเกลือหนักมากนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตาม อ่า ล่าสุดที่ทำของเกนชินไปก็ไตผมก็หายไปแล้วข้างนึงนะฮะ ก็วันนี้ไป ที จี เอส อีกก็มีความรู้สึกว่ามันจะเกลือเกลือสักนิดนึงนะ Holy shit เดี๋ยวนะ อืม ตัวนี้ผมไม่เคยมีเหรอ ผมไม่แน่ใจว่าเธอเก่งหรือเปล่านะ ผมจำการ์ดตั้งต้นไม่ได้นะ แต่โอเค เอาเป็นว่าอย่างน้อยนอกเหนือไปจากการันตีที่โลที่สิบจะได้ เอส เอส อาร์ แล้วก็เราได้ เอส เอส อาร์ มาด้วยอีกหนึ่งใบนะ ก็ สตาร์ทไม่เร็วนะ สตาร์ทได้ดี เป็นการ์ดใบใหม่ด้วยนะ ผมว่าก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี มา มาต่อที่โลที่ยี่สิบนะฮะ เอาจริงๆผมไม่ได้เปิดนานพอสมควรแล้วนะ ผมข้ามไปค่อนข้างหลายตู้หลายอีเวนต์หลายช่วงซีซั่นเลยนะ หลักๆแล้วเกมมันใกล้จะครบรอบห้าขวบแล้วเนาะ เดี๋ยวนะ ฉันเพิ่งได้หล่อนมา <laughs> ไม่ใช่ นึกว่าซ้ำกับใบเมื่อกี้ อันนี้เป็นธาตุม่วงนะ เอิมเอาเว้ย ทำไมมันไหลๆวะ ไหลเฉพาะตัวนี้ด้วยนะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ here we go ครับ here we go ที่รอบ สามสิบ ตู้ลุงโผล่มา ค่อยๆกดกันหน่อยละกันนะฮะ ปล่อยวิ่งไป ปล่อยวิ่งไป โอ้อยู่ท้ายๆแล้วนะ อยู่ อยู่ที่โลที่เก้า หรือไม่ก็สิบนี่แหละ เดี๋ยวก่อน เออ น่าจะโลที่เก้าเลยแหละ อ่ะ ไหนลองกดไปดูสิ โอ้ แหลกนะฮะ แหลก ขออภัย
美しいだろう。私の出番ね。
เดี๋ยวผมกดข้ามไปแล้ววะ ที่มันแหลกเมื่อกี้นี้ ได้โซจิจะดีมากเลยนะ ส่วนถ้าได้ Mirai ก็ดูเป็น content นะฮะ Mirai ว่ะ <laughs> เออ งาน content ว่ะ โอเค <laughs> เออ
わし、
โอเค
強いわ。
well at least นะฮะ เรามีหน้าตู้นะ อ่ะ ต่อไปสิบที่สี่สิบนะฮะ ก็อันนี้เป็นสิบฟรีนะฮะ จากสามสิบแถมหนึ่งแถมสิบนะ ก็โอเค เราไม่ได้คาดหวังอะไรเนาะ
定め。
โอเค อาจจะคงแค่ห้าสิบโลแล้วแหละ <laughs> เอ้ย เอ้ย อาจจะคงแค่ร้อยห้าสิบเพชรนะฮะ สี่สิบโลแล้วแหละ ผมรู้สึกว่ามันรีดดวงผมมาหมดละชีวิตตอนนี้ เนี่ย ดูดิ แม่งไม่มี เอส เอส อาร์ แบบในระหว่างการเปิดออกมาได้เลย มีแต่แบบการันตี เออ ถ้าจะแย่ฮะช่วงนี้ ผมว่าน่าจะต้องห่างๆเกมกาชาหน่อยแล้วล่ะ อืม ผลประกอบการวันนี้ ได้หน้าตู้มาก็ถือว่าดีครับ แต่ไม่ใช่หน้าตู้แบบตัวท็อปนะ เพราะงั้นผมไม่แน่ใจว่า raid boss มันจะแบกได้ระดับไหนนะ ผมขออนุญาตเคลียร์อันนี้แป๊บหนึ่งละฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ costume กัน แล้วก็ไปดูในส่วนของการอัพเลเวลอะไรกัน อืม นี่เหลืออีกใบนึงไป อึ๊บ Mirai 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 รู้สึกจะเป็นธาตุสีม่วงปะ ก็แปลกนะฮะที่ที่หน้าตู้ให้ธาตุไม่ตรงกัน แปลกดี ปกติมันควรจะให้ธาตุที่ตรงกันสิ เดี๋ยวว่า จะว่าไปก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ทิ้งสาวๆเจตสกีนะฮะ ก็ยังพยายามหาจังหวะเล่นอยู่นะ ผมมีความรู้สึกว่ามันให้ power มาเยอะมากเลยอะ ให้พลังงานมาเยอะมากจนแบบเล่นเท่าไหร่ก็เล่นไม่หมดอะ เล่นไม่จบสักที เลยยังไม่รู้ว่าเราจะไปหาจุดปล่อยเกมได้อย่างไรนะฮะ จุดที่แบบ เออ พักได้ ปล่อยให้เดี๋ยวเกมมันเป็นไปตามระบบของตัวมันเองนะฮะ ก็คือเหมือนกับช่วงแรกมาต้องฟาร์มเยอะมากนะ ปล่อยให้ฟาร์มไปเรื่อยๆ Mirai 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 อันนี้มันยังเป็นชุดเดิมอยู่นะ ผมก็ skip ไปแล้วกัน แค่ปรับเป็น ยู อาร์ เฉยนะฮะ อัพเลเวลต่อเลย ผมอัพไปสุดเลยแล้วกัน เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ส่วนใหญ่ผมอัพแปดนะฮะ โอเค ทีนี้ก็ไปอัพการ์ดนะฮะ เปลี่ยนเป็นในส่วนของชุดของ collaboration นะฮะ เป็นชุดนี้นะฮะ ท่านั่งซนมากเลยนะฮะ ผมมีโอกาสโดน demonetize อีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ตี Mirai เหรอ shit จริงด้วย ผมลืมฟาร์มว่ะ โอเค เรากลับมาแล้ว หลังจากที่ผมเผลอลืมฟาร์มนะฮะ <laughs> จริงๆผมคิดมาหลายรอบแล้วว่า เดี๋ยวนี้จะพยายามให้มัน performance ให้มัน smooth หน่อยก็คือ จะฟาร์มไว้ก่อนล่วงหน้านะฮะ แต่ว่านั่นแหละ ผมมัวแต่ไปฟาร์มของโซจินะ ลืมฟาร์มของแม่นี่ไปเลย โอเค ผมคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องเวลหรอกมั้ง ส่วนชุดเนี่ย มันน่าจะไม่แชร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่จะเอาชุดเนี้ยไปลองเล่นกิมมิคขำๆเนี่ย ก็อาจจะต้องเสียกุญแจกันซะหน่อยนะ
いらっしゃいませ。ようこそ工房
คิดว่าใช่นะ ใช่จริงด้วย โอ้ my god
こちらに なさいますか？
อ่ะ เอาไปให้นางเอกประจำภาคซะก่อนนะ อืม มันมี accessory ป่ะวะ ไม่มี นี่คืออะไรเนี่ย
こちらになさいますか？
ได้มาตอนไหนวะ เออ ช่างมันเถอะ โอเค เราไป test ดูนะฮะฮึบ
先生、私に何か？
นี่นะฮะ วัดไซส์กันไปก่อนเลยนะฮะ จะเห็นได้ว่าดีกรีและองศามัน มันก็ไม่ธรรมดานะฮะ เดี๋ยวพอเราเอาชุดเข้าไปใส่นะฮะ ชุดอยู่ไหนวะ ขออภัยด้วยนะฮะ ชุด Yomi เยอะจัดนะฮะ รักมากนะฮะ ชุดเยอะเหลือเกิน อ่า เอาไปใส่ ฮึบ เรียบร้อยนะฮะ มันหายไปแล้วนะฮะ นี่มันคือเวทมนต์จริงๆนะฮะ มันหายไปหมดเลย เออ เออ ใครแม่งขยันคิดวะเนี่ยแม่ง แต่ก็นี่นะฮะ มันก็มีปุ่มตรงนี้อยู่นะครับ ก็คือเหมือนกับว่า ไม่ให้มันเป็นแบบกิมมิคจนเกินไป คือยังไงชุดมันก็สวยนะฮะ เพราะงั้นผมอาจจะทำใส่ทั้งทีมที่ไปตีบอสอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า เออ มันมีกิมมิคแค่ว่า
先生、
เนี่ย พอ
お待ちしておりましたよ。
ใส่ชุดนี้เข้าไปแล้วนะ มันจะเป็น flash set แบบทันทีนะ เอ๊ะ ผมลืมวิธีถ่ายรูปนะฮะ ขออนุญาตหาก่อน เมื่อกี้นี้หาไม่ได้สักทีนะฮะ นี่นะ ชุด อืม ตรงดีไซน์ขนนกเนี่ย อย่างที่เห็นนะ ถ้าเกิดเป็นแบบไซส์ใหญ่ๆหน่อยก็จะเห็นว่าขนนกเนี่ย มันมันยื่นออกมาใช่ไหม เออ มันก็ดูมี detail นะ โอเค เดี๋ยวเราไปปรับ เป็นแบบ magical พึบหายไปหมดเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตรงนี้รายละเอียดชุดนะ มันก็ยังมียื่นออกมาหน่อยเนี่ย แต่มันเหมือนมันยืดไม่สุดยังไงก็ไม่รู้นะ มันดูไม่ตึงสักเท่าไหร่ ก็คาดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของขนาดของหน้าอกของสาวๆด้วยนะฮะ แต่ก็อย่างที่เห็นนะฮะ นี่มันคือเวทมนต์นะฮะ หายไปหมดเลยนะฮะ เออ ตลกจริงๆนะครับ ก็โอเค เอาเป็นว่าเอามาฝากกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ของโซจิผมคงไม่พยายามเปิดเพราะว่าไตผมต้องได้รับการฟักฟื้นก่อนนะครับ ก็สำหรับอีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรนะ เท่าที่ดูก็ตอนนี้มีเพิ่มมาแค่ raid boss นะฮะ ก็
こんな感じです。
ก็อันนี้นะฮะ เป็น raid boss ก็อันนี้ผมลืมไปว่าแค่กด key ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นตัวบอสแสดงขึ้นมานะ โอ้โห ดูน่ากลัวยังไงไม่รู้นะ เหมือนเป็นเหมือนจะเป็นปีศาจแมวนะ แต่ก็ไม่ใช่นะ ออกมาน่ารักซะมากกว่านะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของทีมที่โบนัสก็แน่นอนแล้วหลักๆ ตัวหน้าตู้นะฮะ แล้วก็มีอันเนี้ยรู้สึกจะเป็น เอ๊ะมันเหมือนกับมันน่าจะมีข้อผูกมัดอะไรสักอย่างนะ ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องของธาตุหรือสีผมหรือเปล่านะ มันไม่มีแบ่งแยกเลยฝั่งดีฝั่งร้ายนะฮะ ผมอ่านตรงนี้ไม่ออกนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็บวกไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนกันด้วยนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามีตัวอะไรเป็น indicator นะ แต่ว่าเนี่ยก็โบนัส buff ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยสำหรับบวกตั้ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องมีหน้าตู้ขนาดนั้นก็น่าจะพอทำ damage บอสได้บ้างนะครับ พอจะแบกไหวได้อยู่นะครับ เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอในวิดีโอถัดไปนะครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ